อันบ็อกซิ่งคาแล้วหนึ่งนะจ๊ะพี่น้อง อยู่ต่างแดนเราก็ได้กินแหนมได้กินอาหารไทยนะจ๊ะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะนี่อ่าไอชาสั่งของนะคะ จากพี่สะใภ้ปากีมคือกันค่ะ เป็นคนไทยนะคะ เจมีน่านะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ลิงก์ Facebook ของเจมีน่าเข้าไปนะคะ ใน description ของไอไอชานะคะ ผู้ใดที่อยู่ปากีสนใจสั่งสินค้าหรือว่าส่งของขวัญหรือว่าอ่าแลกเปลี่ยนเงินอะไรเงี้ยก็มีเด้อพี่น้องเพิ่นเฮ็ดเบิดด้วยจ้ะ นี่นะคะเรามาเบิ่งว่าเราสั่งอะไรมากนะจ๊ะ ก็จะบ่มีหยังมากจ้ะพี่น้องก็สิมีอันนี้เป็นลูกชิ้นนะจ๊ะพี่น้องลูกชิ้นไก่นะจ๊ะ ก้อนโตๆเลยแบบแซ่บมากเลยจ้ะพี่น้องจ้ะอันนี้กินแล้วเด้อนี่กินแล้วถึงถึงมาอันนี้เด้อถึงมาเฮ็ดคลิป แต่ว่าเราเราถ่ายก่อนนะ แต่ว่าเรากินมาแล้วนะคะ แล้วก็เบิดแล้วล่ะ <laughs> แล้วก็จะเป็นอันนี้นะคะ ก็เป็นวุ้นเส้นนะคะ แล้วก็ผงผงลาบน้ำตกกะปิค่ะกะปินี่บ่ทันได้เบิดดอกพี่น้องเอ้ยแต่ว่าอันผงลาบนี่ก็เบิดแล้วล่ะ <laughs> ก็จะมีแหนมนะคะ ที่จริงอะอยากกินแบบไส้กรอกแต่ว่าของเจ้เพิ่นเบิดนะจ๊ะพี่น้องใครสนใจสั่งได้นะจ๊ะตา